สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Up to You Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องปิดทองตำแหน่งใดถึงจะส่งผลให้มีโชคลาภร่ำรวยกันนะคะ ชาวพุทธน่ะมีความเชื่อมาช้านานเกี่ยวกับการปิดทองนะคะ ว่าเป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธรูปนะคะ การปิดทองก็มีความเชื่อกันว่าจะทำให้ผิวพรรณสดใส เกิดชาติหน้าเนี่ยผิวพรรณจะได้สวยงามนะคะ มาดูกันว่าการปิดทองจริงๆแล้วเนี่ย ปิดทองตรงไหนยังไงเนี่ย ถึงจะดีนะคะ ปิดทองที่พระเศียรศีรษะจะทำให้มีความจำดี ถึงจะเจอปัญหาก็จะแก้ปัญหาและหาทางออกได้ ถ้าเป็นนักเรียนก็จะเรียนดี มีความจำเป็นเลิศ ปิดทองที่พระพักตร์ใบหน้าจะทำให้หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ชีวิตมีแต่ความรุ่งเรือง ปิดทองที่พระอุทรท้อง จะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิต และมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย ปิดทองที่พระนาภีสะดือ จะทำให้ไม่ต้องเผชิญความอดอยาก ถึงแม้บางช่วงชีวิตจะขาด แต่ก็จะมีผู้อุปถัมภ์มาเลี้ยงดูเป็นอย่างดี ปิดทองที่พระอุระหน้าอก จะทำให้ดูดีมีสง่าราศีใครพบเห็นใครก็รักชอบพอ ปิดทองที่พระหัตถ์มือ จะทำให้มีอำนาจและบารมีสูงส่ง ปิดทองที่พระบาทเท้า และรวมไปถึงการปิดทองที่รอยพระบาท จะทำให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ พร้อมไปด้วยที่พักอาศัย และพาหนะ หรือจะมีโชคในด้านอสังหาริมทรัพย์ ปิดทองที่ฐานรองขององค์พระ องค์พระที่มีขนาดใหญ่ จะทำให้มีความมั่นคงและเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แต่ส่วนการปิดทองหลังพระ เป็นภาษิตที่มีความเชื่อ ถ้าจะให้พระองค์หนึ่งมีความสวยงามและสมบูรณ์ ก็ให้ปิดรวมไปถึงด้านหลังด้วย และควรอธิษฐานเวลาปิดทองพระองค์ดังนี้ ด้วยอานิสงส์แห่งการปิดทองนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้เติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ยังไม่เต็มให้บริบูรณ์ ถ้าพบว่าพระพุทธรูปมีการปิดทองจนเต็มองค์ ก็ปิดทับทองคนอื่นลงไป แล้วตั้งจิตอธิษฐานว่าการใดๆเป็นสิ่งดีงาม ที่สมบูรณ์แล้วขอให้ข้าพเจ้าได้ทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกด้วยเถิด